ถึงแล้วครับเพื่อนๆหม่ำชัยภูมิ ร้านหม่ำเจ้าหนูนะครับ ร้านนี้บอกเลยว่า
ตัวนี้ไส้กรอกเนื้อ
พี่เขาไม่ได้ทำเอง นะฮะ
ร้อยเดียวพี่
อ๋อ อันนี้นะคะ
ตัวนี้ก็ร้อยเดียวเหมือนกัน
ผมบอกเลยหม่ำพี่เขาไม่ได้ทำเอง แต่ เขารับมาเป็นร้านที่อร่อยเดี๋ยวผมไม้ใส่พี่ไว้ก่อน
ครับ
อันนี้สามอันนี้สามอันนี้ แล้วก็อันนี้
ครับ
พี่พูดภาษาพี่เลยพี่พูดภาษาโคราชหรือภาษาอีสานเลย
ได้ครับ
นี่ นะฮะคือผมผ่านมาร้านนี้เป็นร้านสุดท้ายจริงๆในตัวเมืองชัยภูมิก็มีแต่ร้านนี้ก็เคยกินแล้วพี่ผมถามนิดนึง
ครับผม
หม่ำที่ผมซื้อไปอ่ะตอนนี้ยังไม่ได้กินเลยแล้วรสชาติจะเป็นยังไงบ้างถ้าผมเอาไปกินอ่ะ
เหมือนเดิมพี่มันไม่เป็นไรแล้วพี่เอาออกมาเรามาทำให้มันหายเย็นสักหน่อยหนึ่งพี่
โอ้ยเป็นเดือนแล้วนะ
ไม่เป็นไรพี่ตัวนี้เก็บได้นานไหมมันเป็นการถนอมอาหาร
อันนี้คือเส้นละเท่าไหร่เนี่ยพี่
เส้นละร้อยพี่แถวละร้อย
ไหนพี่ถือให้ผมดูหน่อยแถวละร้อยเป็นยังไง อันแถวหนึ่งอันนี้สองแถว
อันนี้สาม
สามแถว300อ๋ออันนี้แถวละร้อย
แถวละร้อยครับเส้นละร้อย
อันนี้พี่ทำเองหรือว่ารับมา
มันเป็นถ้าเป็นไส้กรอกกับกุนเชียงจะรับมาพี่จะเป็นหม่ำทำเอง
อ๋อถ้าหม่ำทำเอง
ครับเฉพาะหม่ำ
อ๋ออันนี้ไส้กรอกก็อร่อยนะแต่ถ้าผมไปอาทิตย์สองอาทิตย์มันเปรี้ยวไงเราต้องไปแล้วกินเลยใช่ไหม
ครับ ถ้าพี่ไม่ชอบเปรี้ยวพี่แช่ตู้เย็นเอาไว้พี่ ถ้าอยู่ในตู้
อ๋อถ้าไม่ชอบเปรี้ยว
ครับถ้าอยู่ในตู้เย็นมันจะไม่เปรี้ยว
อ๋อถ้าอยู่ในตู้เย็นไม่เปรี้ยว
ครับช่องฟิตมันจะไม่เปรี้ยวพี่
นี่เส้นละร้อยนะครับอันนี้หมู
ตัวนี้แถวละ หมูครับตัวนี้เนื้อตัวนี้หมู
อันนี้เนื้อ
ครับตัวนี้หมู
นะฮะแล้วก็จะมีกุนเชียงด้วย
ครับกุนเชียงซดก็ร้อยเดียวคือกันครับเส้นละร้อย
นี่กุนเชียงร้อยเดียวเหมือนกันนะตรงนี้ก็จะเป็นหม่ำทำเองนะผมยังไม่ได้กินเลย
พี่ตัวนี้ซีนหรือห่อ
แอะซีนหรือห่อ
รวมหรือแยกพี่
นี่นะฮะ ร้านนี้บอกเลยใครแวะมาชัยภูมิไปไหนมาเส้นนั้นไปไหนได้บ้างนะพี่เส้นนู้นอ่ะ
เส้นนู้นตรงเข้าไปจะไปทางอุดรขอนแก่น เมืองเลย
ชัยภูมิ
ครับ
นครสวรรค์ก็ไปได้นะ
นครสวรรค์ก็ไปที่
นี่นะฮะแวะมาเลยนี่ร้านนี้คือเป็นร้านสุดท้ายแล้ว อร่อยนะ
ร้อยเดียวพี่
แล้วดีนะผมบอกให้พี่เขาแถมด้วยเขาใจดีนะครับมาคุยอะยิ่งถ้าแบบดูมาจากบูมเอ๋รีวิวบ้านนี่พี่เขาแถมไหม
แถมครับ
แถมเลยนะ
แถมเลยครับ
นี่ฮะดู กรรมวิธีในการทำของพี่เขาดูนี่สะอาดนะจะซีนก็ได้นะแต่ถ้าสมมติซื้อแค่เส้นเดียวซีนให้ป่ะพี่
ซีนครับแล้วแต่ลูกค้า
อ๋ อแล้วแต่ลูกค้า
ครับ
นี่ เพื่อนๆดู นะครับ
60 ไอ้80 บาทพี่พริกป่น
นี่ก็จะมีด้วยนะอันนี้อะไรอ่ะพี่เนี่ยที่เป็นหญ้าเป็นต้นไม้เหรอ
เป็นสมุนไพรพี่ยาดอง
อ๋อยาดองสมุนไพรนะ
สมุนไพรดองเหล้า
นี่ฮะมีไหมีอะไร อ๋อมีโคราชโอ้มีโคราช
มีโคราชแพ็คละร้อยพี่ร้อยเดียว
นี่ก็คือมีหลายอย่างเลยนะโมดหนุนพี่เขาได้ นะครับ ตอนนี้ก็จะมีให้ชิมด้วยถ้าใครอยากจะชิมมาก็คือชิมได้
ครับ ชิมฟรี
พี่เขาจะตัดให้ชิมมี
ชิมก่อนค่อยซื้อถูกใจค่อยเอา
อ๋อนี่ ถ้าไม่ถูกใจเอาได้ป่ะพี่ <laughs> นี่นะฮะร้านนี้บอกเลยเบอร์โทรตามนั้นนะครับ อันนี้สั่งได้ไหมพี่
สั่งได้ครับ
ก็คือว่าสมมติผมอยู่เชียงใหม่แล้วผมอยากกินอ่ะ
สั่งได้ครับเดี๋ยวผมส่งให้
ก็คือ อ๋อสั่งได้เดี๋ยวส่งไปให้
ครับ
นะครับ ก็เราก็จะมีค่าส่ง
ค่าส่งพี่60 บาทเหมาจ่ายจะเอาเท่าไรก็60 บาท
อ๋อ
อย่างตัวนู้นส่งหมดเลยวันนี้2,000ที่ลาวพี่
อ๋อที่ลาวโอ้ยเพื่อนๆดู ที่ลาวนี่คือส่งหมดเลยนะ นะฮะส่งหมดเลยนี่
50 บาทพี่
แล้วเป็นเซียโท
50 บาทเท่ากัน
นี่กระเทียมโทน50 บาทนะ
ถังแดงพี่เอาของผมออกก่อนแล้วค่อยเท
โอเค นะครับ ก็ประมาณนี้ครับเพื่อนๆสนใจก็ มาอุดหนุนพี่เขาได้
ครับก่อนถึงสี่แยกหนองมะโคก2 กิโล
แล้วหมดจากร้านนี้ไปก็น้อยแล้วนะพี่เนาะ
ครับ
ไม่มีแล้วนี่ถ้าตรงไปเลย
ครับ
นอกจากเลี้ยวซ้ายไปโคราชก็
ไปโคราชเยอะพี่
ยังมีอยู่ แต่มันก็อยู่ที่สีสันอยู่ที่แบบว่าของเขาไม่ได้แบบอยู่ในตู้ซีลแบบนี้เนาะเขาจะแบบว่าไว้แบบข้างๆทางอย่างเดียวเลย
ครับ ตัดแมงวันพี่ เมื่อก่อนตอนนั้นพี่มายังไม่ทำผมทำใหม่แล้ว
เนี่ย อ๋อทำใหม่แล้วนี่นะฮะ เพื่อนๆมาอุดหนุนกันได้นะ โอเคนี่เห็นว่าพี่เขาซีลแบบนี้ก็เลย